ส้มปลาบูจ้าพี่น้องจ๋าเดือดปุดๆเลย แกงส้มปลาบูนะคะ ปลาบู ปลาบูค่ะ เปื่อยๆเลย ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้ สัญญามีเมนู แกงส้ม ปลาบูแกงส้มปลาบูจ้ะพี่น้องจ๋าดู แกงส้มปลาบู พี่น้องว้ายตายแล้วน่าแซ่บมากพี่น้องค่ะแซ่บค่ะ สัญญาชิมนะทำเองเมื่อเช้าพี่น้องค่ะ มาจ้ะ นี่ แกงส้ม ไป สุดยอดเลยอ่ะ ปลาบู ขอน้ำปลาหน่อย ผักสลัดนะคะผักกาดขาวนะคะ ต้นหอม มาครับพี่น้องขา นี่ ปลาบู เฮ้ย นี่ค่ะพี่น้องดูเอาเดี๋ยวจะทำให้ดูใส่ให้ดู ปลาบู สี่ตัวพี่น้องค่ะก็ตัวกลางๆค่ะ ก็ตัวกลางๆนะคะ นี่ค่ะ อร่อย ชอบปลาบู เนื้อหวาน เนื้อหวานมาก ปลาบูก่อน เนื้อขาวจั๊วะ บางคนก็เอาไปทอด แต่สัญญา สดเลยค่ะ ไม่ทอด ข้าวสวยนะคะ ว้า เอาไปแกงคั่วก็อร่อย หน้าท้องมันมีก็มีก้างนะ ค่ะ เนื้อปลาแบบขาวๆอ่ะ อร่อย อืม อืม เนื้อขาวมาก อืม อืม อืมอร่อยกินแต่เนื้อปลาค่ะ ปลาบูนี่สุดยอดเลยค่ะ เขาบอกว่าปลาบูกิโลละ700ตามภัตตาคารอ่ะ อืม อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บ เกี่ยวข้าวสวยเนาะ อืม อืมปลาบูอร่อย <laughs> อืม นี่ เนื้อขาว เนื้อล้วนๆ ก้างมีหน้าท้อง พอเวลาเรา พี่สาวเขาเอาอะไร ที่ใส่กุ้งฝอยอ่ะ แล้วมันเข้าไปกินกุ้งฝอย ปลาเนี่ย แกงกะทิ แล้วก็แกงคั่ว โอ้ย รู้แล้ว รู้แล้วจ้ะ รู้แล้ว แล้วไม่ให้กิน นี่ รู้แล้วค่ะ เดี๋ยว น้อง ขอกินแต่เนื้อปลานะคะ สุดยอดเลย <laughs> เหงื่อตรงเหงื่อแตกแล้วเนี่ย ก้างอะ หัว หัวค่ะ หัวเธอ หัวก็เนื้อเยอะนะ หัวก็เนื้อเยอะ ข้างแก้ม ข้างคอ น้องเอ้ย ดูแล้วลูก เดี๋ยวก่อน ลูกก็หิวค่ะ วันนี้ไม่มีไออาหาร ให้กินปลานี่กินได้หรือเปล่า พี่น้องดูเอา อุ้ย แกงส้มปลา ปลาบู ไม่ใช่ปลาบูทองนะจ๊ะ บอกไปก่อน บางคนเขาก็ไม่กินนะ เขาเห็นละครน่ะ เขาไม่กินน่ะ มันกินได้นะคะ มันแค่นิยาย นิยายสมัยก่อน นิยายโบราณโบราณ ก็เลยแบบว่า ปลาบูอ่ะ ละครเรื่องปลาบูอ่ะ เขาไม่กินปลาบูกันน่ะ <laughs> ไม่รู้มันของอร่อย อร่อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง